สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้อยู่กับน้าตี๋ในช่องออนทัวร์ครับ มีมีดพกเล็กครับ ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ รุ่นใบ เจ็ด นิ้วครับ เป็นเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า ครับ ชุดนี้เคยนำมาแบ่งให้เพื่อนๆเมื่อ น่าจะสักเป็นเป็นเดือนหรือสองเดือนแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นจะเป็นมีด เอ็น หกเก้าห้า ทรง อีเนป นะครับ ตอนนั้นจะเป็นทรงทรง อีเนป แต่ว่ามาวันนี้จะเป็นทรงมีดแคมป์นะครับ เป็นทรงมีดแคมป์ก็ความสวยงามเหมือนเดิมแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สวยจริงๆครับ ราคาก็ยังราคาเดิมนะครับ ราคามีดพร้อมซองคายเหล็กอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆแล้วนะครับ กับผลงานกับชิ้นงานที่ออกมานะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ตัวนี้คือพร้อมซองคายเหล็กจะประมาณนี้ครับ ชุดนี้ทำเสร็จอยู่ห้าเล่มครับ อ่า ห้าเล่มนะครับ นี่ครับ ความสวยงามจะประมาณนี้แหละครับ รุ่นใบเจ็ดนิ้วครับ ความยาวของใบมีดครับ อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้างจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นิ้วครับ สันจะหนาอยู่ที่ ห้า มิลครับ เพราะว่าเราเอาเหล็ก ห้า มิลมาทำนะครับ เอ็น หกเก้าห้า ห้า มิลนี่ก็คือแพงมากเลยนะครับ แผ่น แผ่นหนึ่งก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ด้ามจับเป็นด้ามจับไม้มะค่า เซฟการ์ดทองเหลือง สวยงามมาก มาดูน้าตี๋จะจับให้ดูนะครับ จะจับให้ดูนะครับ นี่ครับ ด้านหน้าเหลือครับ เหลือช่องว่างไว้ ด้านหลังก็เหลือครับ ท้ายด้าม จะทำที่เหมือนกับที่ล็อกอุ้งมือไว้นะครับ นี่ครับ นี่ครับ ไซส์นี้ ใช้งานหนักได้สบายเลยนะครับ หมายถึงว่าใช้กับไม้เนื้อแข็งได้สบายเลยครับ แต่เรื่องงานหนักจริงๆอ่ะ มันก็ตามกำลังมีดกับกำลังแขนครับ มีดไม่ใช่มีดใหญ่นะครับ เวลาใช้งานอ่ะ เต็มที่มันก็จะได้ในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเรื่องของการรักษาคมมีดความแข็งแกร่งของคมมีด แบบนี้ครับ ปลอดภัยหายห่วงนะครับ ใช้ได้เต็มที่ครับ สองพันห้าร้อย บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ได้ซองขายเด็กด้วยครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดทั้งหมดทั้งห้าเล่มกันครับ ไปครับ เรียงลำดับจากซ้ายไปขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครับ มีอยู่ห้าเล่มครับ ก็เพื่อนๆสนใจเล่มไหนก็เรียงลำดับมาให้ ผมด้วยนะครับว่าผมเอาเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่สอง เล่มที่สามนะครับ ก็ระบุลำดับมาด้วยนะครับ ผมจะเรียงไว้ตามนี้เลยครับ มาดูเล่มที่หนึ่งครับ ก็คือเล่มที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ใบยาว เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ใบกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา ห้า มิล ความยาวจะเท่ากันทุกเล่มครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ทุกเล่มครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเฉพาะด้ามจับนะครับ เพราะว่าลายของไม้แต่ละด้ามมันไม่เหมือนกันครับ นี่เล่มที่หนึ่งครับ แต่รับประกันว่าลายสวยทุกเล่ม เพราะอีกอย่างหนึ่งมันเป็นไม้เก่าครับ เป็นไม้มะค่า เป็นไม้เก่า ไม้บ้านเก่า ไม่ยืดไม่หดนะครับ ไม่ยืดไม่หด เพราะว่าอายุของไม้นี่อยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วนะครับ นี่คือเล่มที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเทสคมคร่าวๆให้ดูครับ คมหวานแบบนี้ทุกเล่มนะครับ ทุกเล่มครับ การันตีคมหวานทุกเล่ม ตัวนี้เป็นเล่มที่หนึ่ง ต่อไปครับเล่มที่สอง เหมือนเดิมนะครับ ความยาว เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้ว ความกว้าง หนึ่งจุดแปด นิ้ว สันหนา ห้า มิล มาดูด้ามจับ นี่คือเล่มที่สอง มีดแคมป์เนี่ยปลายตัวนี้มันจะ drop ลงมานิดหนึ่งนิดเดียว นิดเดียวนะครับ เพิ่มองศาเพื่อความสวยงามครับ เห็นไหมครับ ปลายก็จะดูแบบแหลมเชิดสวยงามมากครับ นี่คือเล่มที่สองนะครับ นี่ลูบได้เต็มที่เลยนะครับ เห็นคราบมือไหมครับเนี่ยมันมีความชื้นนะครับมือ เดี๋ยวน้าตีจับให้ดู เนี่ยเห็นไหมครับ เห็นรอยคราบไหมครับ นี่คือความชื้นของมือเรา ไม่ต้องกลัวนะครับ เหล็กตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมครับ นี่เป็นเหล็กต้านสนิม ไม่ต้องกลัวเลยครับ ต่อไปครับเล่มที่สาม เดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามนะครับ ลายสวยทุกด้าม แต่ว่าลายจะไม่ฉูดฉาดเหมือนไม้พยุงนะ เนี่ยลายจะไม่ฉูดฉาด แต่ว่ามีลายสวยนะ ใช้งานเลยครับ เห็นเล็กๆอย่างนี้นะซัดได้เต็มที่เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวด้ามจะแตกนะครับ ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ กันเนี่ยเราทำประมาณไว้สองเซนเลยนะครับ กัน กันที่อยู่ด้านในครับสองเซนนะครับ ยาวมาจนถึงตรงนี้เลยครับ เนี่ยแล้วก็ย้ำหมุดให้สองจุดนะเล่มที่สี่ เหมือนกันเป๊ะนะครับ เหมือนกันเป๊ะทุกเล่มนะแตกต่างเฉพาะลายด้ามเท่านั้นเอง ขัดผิวกึ่งเงานะครับเห็นเงาเห็นเงากล้องตรงนี้ไหมครับเนี่ยเนี่ยเงากล้องนะครับ เนี่ยกึ่งเงานะครับถ้าเป็นเงากระจกจริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาขัดนานมากนะ แล้วเราต้องชุบเผื่อไว้ด้วยครับชุบเผื่อไว้ความแข็งเผื่อไว้ แล้วก็อบคืนไฟเนี่ยต้องเผื่อไว้ด้วยครับคืออย่าอบคืนมากเพราะเวลาเราขัดเงากระจกอะขัดไปเรื่อยๆเนี่ย เหล็กเหล็กมันจะร้อนนะครับแล้วมันจะคลายตัวนะครับแต่มันไม่ได้คลายมากครับคลายเล็กน้อย แต่แบบนี้ก็สวยแล้วครับถ้าขัดเงากระจกเราจะไม่กล้าใช้งานนะครับ ด้ามเล่มที่สี่นะครับ ต่อไปครับ เล่มที่ห้าครับตัวนี้สีออกเข้มๆมืดๆสวยนะ ดูผิวแบบเกลี้ยงๆดีครับ คล้ายๆไม้พยุงแต่ถ้าถ้าเป็นคนอื่นก็น่าจะบอกเป็นไม้พยุงนะครับ มันดูดูดูออกยากนะเนี่ยดูออกยากมากแต่ดูยังดูคนเก่งก็ดูออกอยู่น่าจะเป็นไม้มะค่าดมกลิ่นก็รู้แล้วครับแต่กลิ่นก็อย่างว่าครับตอนนี้เราเคลือบไขทาน้ำมงน้ำมันเคลือบไปเนี่ยกลิ่นมันก็จะเพี้ยนไปนะ นี่ครับ มีดแคมเหล็ก เอ็น หกเก้าห้า รุ่นใบเจ็ดนิ้วครับ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วครับ เพื่อนๆสนใจก็แอดไลน์ใต้คลิปมาได้ครับในจุดสามจุดนะครับในช่องรายละเอียดนะครับหรือในช่องคอมเมนต์ครับน้าตี๋จะแปะลิงก์ไว้นะครับจิ้มตรงลิงก์ได้เลยครับคนไหนที่เล่นไลน์ผ่านมือถืออยู่แล้วนะครับจิ้มตรงลิงก์ปุ๊บมันจะเด้งไปที่หน้า ไลน์ โอ เอ ครับหรือว่า ไลน์ซื้อขายอัตโนมัติเลยครับแล้วก็เข้าไปกดคำว่าเพิ่มเพื่อนเท่านั้นเองนะครับ แต่ถ้าใครดูผ่าน พี ซี ครับดูผ่านคอมพิวเตอร์นะครับเวลาจิ้มตรงลิงก์เนี่ยมันจะเป็น คิว อาร์ code ให้สแกนนะครับสุดท้ายก็ต้องเอาโทรศัพท์ที่เราเล่นครับเข้าไปสแกน คิว อาร์ code นะครับแล้วก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ สนใจทักทายมาได้ครับราคา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางครับวันนี้น้าตี๋ขอจบการรีวิวมีดเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ